นายมงคลสกุลรุจินันท์พลังงานจังหวัดสมุทรปราการนะครับได้เปิดเผยการจัดสัมมนาและประเมินผลการถ่ายโอนภารกิจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในครั้งนี้นะครับเพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจและเป็นไปในแนวทางปฏิบัติทิศทางเดียวกันของกฎหมายที่เกี่ยวข้องและผู้ปฏิบัติ ทั้งนี้นะครับเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ที่เป็นประโยชน์สูงสุดต่อราชการและประชาชนรวมทั้งผลสะท้อนกลับมายังผู้รับการฝึกอบรมให้เกิดความภาคภูมิใจในผลสำเร็จของงานนะครับและมีความสุขในการทำงาน ซึ่งทางกระทรวงพลังงานนะครับโดยกรมธุรกิจพลังงานได้จัดสรรงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ให้สำนักงานพลังงานจังหวัดภายในแผนงานนะครับคือลดภาระค่าครองชีพส่งเสริมและรักษาเสถียรภาพราคาพลังงานในช่วง หก เดือนแรกซึ่งในวันนี้นะครับได้มีวิทยากรจากกรมธุรกิจพลังงานมาให้ความรู้เกี่ยวกับพระราชบัญญัติควบคุมน้ำมันเชื้อเพลิงและกฎกระทรวงสถานีบริการ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ครับ
สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอก สตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ